สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงพิมพ์ปอเล็กไม้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงกลางเนี่ยตรงพื้นเหรียญนะจะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมาสองเม็ดนะครับโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมานะครับสองเม็ดนะครับคมชัดนูนขึ้นมาโดดเด่นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นตานะครับผมตรงมุมฝั่งขวาในด้านในเนี่ยจะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยตรงพื้นตาด้านในเนี่ยจะมีเม็ดนะครับผมลอยขึ้นมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะครับผมเห็นไหมครับในร่องพื้นตาด้านในนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวานะจะมีเม็ดนะครับผมลอยขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญโดดเด่นเลยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอาจจะเป็นเม็ดนะครับคมนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรตรงนี้ก็จะเป็นเส้นหนานะแต่บริเวณตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะแต่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับเฉียงลาดลงมานะครับผมบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านในนะครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะลักษณะการเชื่อมหูเหรียญกัน ลักษณะของการเชื่อมหูเหรียญนะครับผมก็จะเป็นรอยเชื่อมลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงห่วงนะครับผมที่ติดกับตัวเหรียญเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไซส์ประมาณนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะแล้วบริเวณตรงขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กเลยนะครับเป็นเส้นลวดคมโดดเด่นขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบนะครับในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเบลอลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับผมตรงมุมนะฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นบาทถึงแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกนะที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นพิมพ์ปอเล็กนะมุมที่ผมดูนะครับผมจะดูนะมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยตรงสระโอเนี่ยจะมีขีดปลายแหลมนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยบริเวณตัวสระโอเนี่ยตรงหัวนะครับสระโอเนี่ยจะมีปลายแหลมนะครับเป็นขีดนะครับคมชัดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหลังนะที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตัวปอปานะครับผมถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ปอเล็กเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นลวดนะครับบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับบริเวณตัวปอปลาเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเล็กบางนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นพิมพ์ปอใหญ่กับปอกลางเนี่ยเส้นลวดเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงสระอาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมออกมาจากเส้นลวดนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยตัวสระอานะครับผมจะมีขีดนะครับผมเฉียงนะครับขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตัวสระอาเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเฉียงนะครับลงมาเล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวสระอะเนี่ยบริเวณตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงขอบนะครับผมมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยลักษณะของขอบด้านนอกเนี่ยลักษณะเนี่ยจะมีร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยลักษณะนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับพิมพ์ปอเล็กนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะหูเชื่อมกันลักษณะการเชื่อมนะครับตัวเหรียญกับห่วงนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับรอยเชื่อมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วห่วงเหรียญนะครับผมก็ต้องจดจำนะครับไซส์ห่วงเนี่ยก็จะเป็นไซส์ประมาณอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมพื้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับผมจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับผมตรงมุมนะฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะอักขระตรงกลางนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาในหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับอักขระตรงกลางนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างเนี่ยตัวตัดนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยด้านข้างนะครับผมจะเป็นข้างตัดนะครับผมจะไม่ใช่ข้างกระบอกนะอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะถ้าเหรียญปอเล็กนะครับผมก็จะเป็นเหรียญบางลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะตัวตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะจดจำให้แม่นนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ